สวัสดีครับทุกคนปะป๊าช้างนะครับปะป๊าของน้องฮานากับน้องฮารุใน Oh my god นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำแผ่นน้ำตาลใน Squid Game กันนะครับอ่าวัตถุดิบนะครับ ก็มีน้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายขาวที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดเลยครับเบกกิ้งโซดาซึ่งเบกกิ้งโซดาเนี่ยเราจะใช้ไม่เยอะนะครับ จะใช้เพียงแค่นิดเดียวพอหยิบมือนะฮะแล้วก็จะมีครีมน่ารักน่ารักมีนกหมีผีเสื้อกระต่ายแล้วก็มีลิงนะฮะที่ขาดไม่ได้ก็คือกระบวยเนี่ยครับกระบวยในการใช้ละลายน้ำตาลนะฮะแล้วก็ที่โคนคือเราจะใช้ตะเกียบ ซึ่งเป็นวัสดุที่หาง่ายๆมากเลยนะครับ ต่อไปเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับทุกคนทำการเปิดเตาก่อนนะครับ ไฟที่เราจะใช้นะครับ เป็นไฟเบานะฮะ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงเกินเนี่ยน้ำตาลมันจะเกิดการไหม้ได้ครับ น้ำตาลที่เราจะเตรียมนี่ก็มีแค่สองช้อนใส่ลงไปเลยนะครับ อ่าพอใส่ลงไปเสร็จที่เหลือก็คือรออย่างเดียวนะครับทุกคน หลับรอแล้วครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับข้างๆเห็นไหมน้ำตาลมันเริ่มทำการละลายแล้วนะครับทุกคน พอน้ำตาลละลายเสร็จเราก็ค่อยๆเกลี่ยเลยฮะ เกลี่ยเพื่อที่ให้น้ำตาลเนี่ยมันจะได้ไม่ไหม้แล้วก็ตัวแผ่นน้ำตาลที่ทำออกมาเนี่ยนะครับ มันจะมีความสวยงาม และตอนนี้น้ำตาลของเราก็เริ่มละลายแล้วนะครับทุกคน น้ำตาลที่เราจะดูว่ามันเริ่มใช้ได้หรือยังนะครับ เราก็ต้องดูสีของน้ำตาลฮะ ให้สีมันคล้ายๆกับน้ำผึ้งนะครับ ทุกคนเห็นไหม สีเหลืองเหมือนน้ำผึ้งเลยนะฮะ ถ้ามันแบบว่าละลายเข้าที่แล้วก็เราก็เตรียมเบกกิ้งโซดาในขั้นตอนต่อไปเลยครับทุกคน ปิดเตาครับ อย่าลืมปิดเตาก่อนนะครับ แล้วก็เบกกิ้งโซดาหนึ่งหยิบมือโรยลงไปเลยนะครับ คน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 ครับทุกคน จังหวะนี้คือพลาดไม่ได้นะฮะ ถ้าเราช้านี่คือมันจะไหม้เลยนะครับทุกคน ให้สีสันเนี่ยมันสวยงามออกมาเหมือนแผ่นน้ำตาลใน Squid Game กันนะฮะ ว้าว น่ากินกันไหมทุกคน จากนั้นเราก็เทฮะ เทแผ่นน้ำตาลลงในกระทะเชฟรอนของเรานะครับ เพราะว่ามันจะได้ตอนหยิบออกมาเนี่ยมันจะไม่ติด จากนั้นนะครับเราก็ใช้เวลาสัก ยี่สิบถึงสามสิบ วินะครับ ตอนนี้มันยังไม่เซ็ตตัวพอดีนะฮะ เพราะว่ามันยังมีความนิ่มอยู่ ถ้าเราลงพิมพ์ในเวลานี้ไม่สำเร็จครับทุกคน แล้วก็ตัวพิมพ์เนี่ยมันจะไปติดในตัวน้ำตาลนะฮะ ตอนนี้ฮะเรามาเช็คดูนะครับว่าแผ่นน้ำตาลของเราเนี่ยมันได้เข้าที่หรือยังนะครับ ถ้าเข้าที่เสร็จก็เราก็เตรียมพิมพ์เลยครับ ดูว่าเราชอบพิมพ์ลายไหนนะฮะก็หยิบขึ้นมาเลยตอนเอากระต่ายดีกว่าเนาะ เราก็จะใช้พิมพ์กระต่ายเนี่ยกดลงไปเลยครับ นี่เห็นไหมครับทุกคน ว้าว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  เราก็รอนะฮะรอให้มันเซตตัวอีกทีหนึ่ง ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้ามันไม่เซตตัวเนี่ยเวลาเราดึงขึ้นมานะฮะตัวแผ่นน้ำตาลเนี่ยจะติดกับพิมพ์แล้วรูปมันจะไม่สวยแล้วก็จะไม่สำเร็จครับทุกคน ตอนนี้ก็ทำการดึงออกมาเลยครับ ว้าว เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาแผ่นน้ำตาลที่เราทำเสร็จแล้วไปเซอร์ไพรส์น้องฮานากับฮารุกันครับไปกันเลย
Let's go.
ฮานาฮารุฟ้ามีอะไรจะอวดอ่ะ
อะไรเหรอ อะไรเหรอ
ตันตา
โอ้ my god เอ้าป๊าป๊าแล้วถ้าเรามีคุกกี้แล้วเราใช้อะไรต่อหรอ
นี่นี่ ไม่พลาดไม่พลาดป๊าป๊ามีอันนี้โอ้ยถ้าไม่ตาย
และป๊าป๊าและเข็มอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะวางก่อนวางก่อนนี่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 
สวย
รุ่นเราไม่ใช้เข็มแล้วลูกรุ่นเรามันต้องอันนี้
ป๊าป๊ามันจะทุบ ป๊าป๊ามันจะทุบได้ไหมถ้าทุบทีเดียวจานแตกเป็นไงเนี่ย
หุย
เออ อาย เลยยังเลย
หนูได้รูปกระต่ายค่ะหนูได้รูปกลมๆ กลมๆได้ไหม เราไม่ได้รูปกระต่ายบอกไป ฮะเราไม่ได้รูปกระต่ายเราได้รูปอะไร
ไปได้ลูก
เออเราทำได้ไหม
ทำได้
ว้าวทุกคนนี่นะครับหลังจากที่เราทำมาหลายๆลายแล้วก็หลายๆแบบนะครับเนี่ยมีลายนกลายหมีลายวงกลมลายเป็ดแล้วก็ลายกระต่ายนะครับถ้าเกิดว่าว่างๆก็ลองทำดูกันได้เลยนะครับวันนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายอุ้ยปั๊บปั๊บปั๊บลืมนะครับลืม
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
ค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย อู้ได้ทานกันใช่ไหมคะ
โอ้
ออกยากมาก
ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็รออย่างเดียวเลยนะครับรอให้น้ำตาลมันเซ็ตตัวพอมันแข็ง ได้ที่นะฮะ <laughs> พอมันแข็งจังหวะ